เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังมูลนิธิกุศลร่วมใจศาลเจ้าแม่ทับทิมระยอง อำเภอเมือง ทรงเปิดอาคาร หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปี มูลนิธิกุศลร่วมใจศาลเจ้าแม่ทับทิมระยอง ในการนี้ทรงพระดำเนินไปยังอาคารศาลเจ้าแม่ทับทิมระยอง ทรงบรรจุมวลสารมงคลลงในกระถางธูปพระราชทาน แล้วทรงปักธูปลงในกระถางธูปพระราชทาน ทรงวางพวงมาลัย และทรงพระอักษรจีนคำว่าสุยเหวยเซิ่งเหนียง มีความหมายว่าเจ้าแม่ทับทิม และคำว่าซื่อหลินถง หมายถึงพระนามาภิไธยสิรินธร เป็นสำเนียงภาษาจีนแบบทับศัพท์ และวันที่ ยี่สิบ เดือนเมษายน ปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสาม จากนั้นทรงเปิดอาคาร หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปี ซึ่งจัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบเจ็ด พรรษา และเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบ สิบสอง รอบปีนักษัตริย์ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีของศาลเจ้าแม่ทับทิมระยอง ภายในจัดแสดงประวัติองค์เจ้าแม่และประวัติมูลนิธิ ซึ่งจากการบอกเล่าของบรรพบุรุษ ในอดีตองค์เทวรูปเจ้าแม่ทับทิม และองค์เทวรูปเจ้าพ่อกวนอู ประทับเรือสินค้าจากเกาะไหหลำมายังประเทศไทย โดยองค์เทพเจ้ากวนอูถูกอัญเชิญขึ้นที่เกาะสมุย ส่วนองค์เจ้าแม่ทับทิมถูกอัญเชิญขึ้นที่ท่าประดู่เมืองระยอง ต่อมาปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ชาวระยองได้ก่อสร้างศาลไม้หลังคาเตี้ยสำหรับเป็นที่ประทับขององค์เจ้าแม่ เพื่อเป็นที่เคารพนับถือและยึดเหนี่ยวจิตใจ รวมทั้งเป็นศูนย์กลางในการพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการดำรงชีวิตในทางสร้างสรรค์ของคนจีนระยองในสมัยนั้น ต่อมาปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด มีการบูรณะให้เป็นศาลคอนกรีตเพื่อความแข็งแรงและสง่างาม และได้มอบให้ขุนพานิชชลาสินหรือเท่าแก่เทียนแซ่โง่พร้อมคณะเป็นผู้ดูแลมากว่า หกสิบสอง ปีจนมีการก่อตั้งมูลนิธิกุศลร่วมใจขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เพื่อประกอบกิจสาธารณกุศล ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดระยองได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดับด้านหน้าและหลังของกระถางธูปโลหะทองเหลือง พร้อมจารึกที่ด้านหลังกระถางธูปว่า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานศาลเจ้าแม่ทับทิมระยอง ครบ สิบสอง รอบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปี วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเชิญไปตั้งเบื้องหน้าเทวรูปเจ้าแม่ทับทิม ณ ศาลเจ้าแม่ทับทิมระยอง พร้อมจัดพิธีสมโภชกระถางธูปพระราชทาน และฉลองศาลเจ้าแม่ทับทิมระยอง ครบ สิบสอง รอบปีนักษัตริย์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปี เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า